วันนี้มาชมป่าชมสวนนะครับนี่ เป็นป่ากับเชิงนะครับ คล้ายๆกับป่ายูคา มาขุดมัน เป็นมันเออเขาเรียก นี่ครับมัน เนี่ยมันดีออนนะที่บ้านผมมาเรียก นี่ ก็เอาเรื่องกันนะกลัวจะขุดได้แต่ละหัวเพื่อนครับ สุดยอด เป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตที่เข้าป่ามาขุดมันแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ผมได้เรียนรู้ในการทำมาหากินนะครับ พาคนแก่มาครับพาผู้เฒ่ามาประมาณหกเจ็ดคนเดี๋ยวพาไปดูกันว่า แกขุดมันได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ ไหนหัวใหญ่ อะไรยาวๆกันมันบ่
มันเลยนะ
อือ ห่าวไหม คุณเราก็เพิ่นไงนะ
ก็โทนนี่แหละ
มาดูสาวน้อยก่อนได้กี่โอ้ยสู่สาวน้อยมาได้ตัวนี้ผมเนี่ย โอ้หัวใหญ่ทำไม มันน่ะ
หรือว่าบ่
หัวเบ่งเบ่ง
ตกก้มๆนั่นมัน
หนี
มันคือ
<laughs> ได้แต่หัวน้อย
เออ
นี่
ให้รถอยู่ข้างไหนอยู่บนนี้โอ้ยเราอยู่บนนี้เอง
นี่
เออนะ
นี่ได้ไปถึงไหนเลย
แม่น
นี่
ก็ว่า บ่ ข่อยก็
นี่ครับ
ก็เห็นมันยางมาทางไหนก็
มันก็กำลังกลอยู่อยู่ยาย
บ้าน
เข้ามาทีเข้าเคียวมาเข้าเออได้พ่อต้มแล้วลูก
นะ
โอ้
โอ้ฮะ
มันก็คนมันก็แล้วอยู่ติล่ะ
ผมก็ค่อยๆกลเอา
นั่น นั่น
<laughs> โอ้ยสู่ย้ายมาได้ดอก ห้องย้ายได้หลายกันเนี่ย โอ้ยสู่คนเฒ่ามาได้เด้อเนี่ย
ยายกำลังคนนี่นี่ นี่มันดอกมันดอกมันดอกยายคนหนูฉันมันเป็นหัวน่ะเกือบเต็มกระตาแล้ว
โอ้นี่นะ ไม่ได้ไปสายเลยอยู่แถวนี้อย่างเดียว
เออ
นะ
หากมันบ่ค่อยเป็นหัวถ้ามันเป็นหัวนะลูกเอ้ยเอาแต่บนเดียวนี่ก็บ่หมด
อืม เนาะ ไม่ต้องไปไกลดอกอยู่แถวนี้แหละ
ยังไปแล้วยายสิคนขึ้นมันหวย
อืม
มันเพี้ยน
ยายก็ได้หลายเยอะเกือบนึง
คนมันเพี้ยน เมื่อยเมื่อยคนมันดอจักสะได้เคยมันบ่ได้หัวเว้ย
<laughs> เดี๋ยว ไปหาก่อน จะมันอะไรดอกเห็นแต่เครือก็คุดคุดใหญ่คุดเถง
โอ้ขุดไปเถอะเอามาให้เขาเบิ่งก็หูเองแหละ
นี่ครับ
โอ้ยแต่ก่อนที่เบิ่มเขาจูเรื่องมันหยัง
ใหญ่
ได้ใหม่ใหม่เนาะ
เอาคนคนแล้ววันนี้ก็น้องคนเฒ่าเราเบิ่ง
มานั่งเหยียดขา เล่นก็สิไปมาผัดผู้ใดเมียผัดวัดขั้นผัววัน
บอกเองนี่คนไปโลด นี่มันคนมันเป็นกว่าเรื่อง
ไอ้ว่ากลเปลี่ยนยุทธแบบนี้มันกลมาอย่าง
อาทิตย์เรื่องเขามาเขาที่ใดอีหยัง
ตามหา
ทางอีติ๋มทาง
หายต่ำหัก
อันนี้เขาที่ใดมัน
นี่แหละตาม กิ่ง
อืม
กิ่งมันไปนี่มันก็ไปลงหัว นี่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 เงามัน นี่เครื่องซับออกเมื่อกี้ให้เรา
นี่เด้ใบมันนี่
เออ เบิ่งใบมันจำได้ แต่มันสุดเว้ย
นี่ ป่ากาบเชิงเด้อพี่น้อง มาหา ไม่มาหาเห็ดนะครับขุดมัน ขุดมันป่ากาบเชิงนี่พอได้ต้มอยู่ครับ ยังบ่ค่ำเด้อนี่เพิ่งสี่ห้าโมงเองกว่าจะค่ำก็จะได้คุณละกตาคือว่าเลยครับนี่แล้ว
โอ้ยกับผู้ใดเขาพูดไว้กันเป็น
อืม
อะไรเป็นหาอีกอ่ะ
<laughs> ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนค่ำครับผมว่าจะได้หลายไปครับ หน่อยของยาย
ข้างมันนี่ด้วยมันเดาะมันหัวดี
อืม ฮะ
ยายไปหน่อยนึง
นี่ห้องนี้
เอองานก็ว่างานงานอืมเดี๋ยวก็ไปรับ
จากโมงเหรอพ่อไอ้ก้อยเขากินข้าวเหรอ
จะไง
จักเดียวเที่ยงแล้วบ่
ก็เบิ่งง่ายกล้าเกลือ
ยังยัง ก้าก้าแล้วล่ะสับ
อืม
เออ
นี่บ่มันน้ำ
อืมนี่แหละมันน้ำ
อ๋อมันเป็นใบสามแขก
ไอ้เครือเขาขุดเอานี่อืม
อืม
อืมเครือเขา
อืม
ลุมเก่าเขาขุดไว้
ลงหัวบ่เนี่ย
เขามีคนขุด เออหัวเขาใหญ่อยู่
อืม
แต่เลิก ถ้าไปขุดทางพูนเอานี่ ดงใหญ่แห้งโผด ทางพูนมันมีงูจงอาง
เฮ้ย
มีสิเขื่อนใหญ่อยู่พูนอีกอุ้ย
โอ้เป็นตาย่าน
ภูเขา
งูจงอาง
อยากพาไปมันไกลแห้ง
อืม
มัน คนคนหนึ่งมันมานั่งสูบยาในหนทาง
อืม
เออทางไปมันก็ลงเขาไปป่ามัน มันก็บอกไปเฮือนเด้อนี่
นี่ หัวยาวเลยหัวนี่อีหัวงามเนาะ
อืม
เอองี้แค่แน่เนาะ นี่มันหัวใหญ่อยู่นี่โอ้คล้ายๆของผมเลยกระโหลกกันเลย
เนี่ยคือแต่มัน
ยาย
ออกมา
หนามกับมันดอก
โอ้มีแต่หัวยาวเลย
อืม
อันนี้อะไรต้นอะไรนะ
ต้นดอกกระเจียว
บอกครับ
เดี๋ยวจะเทให้ดู
มีหอดเฮ็ดพร้อม อืม
เอ๊ะมันได้เห็ด เออมันก็งามอยู่หากมันใส่มันบ่
โอ้ สารพัด อืม
เก็บใส่ดีๆเลี้ยงดีๆเป็นหยังมันนั่น
ได้หลายอยู่ ตามันใหญ่เนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมันเด้
เออ สิเอาซ้ำใดเว้ย
นี
อ
มาวังหนึง่เองนั่นมันดอกมันก็ได้หัวใหญ่ของมัน
พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ได้ได้ได้หลายคือกันแหล้วนี่เนาะนี่
นั่นมันดอกมันก็หัวคูลูกิลีอยู่
เนี่ย อืม เนี่ยแต่คนว่าได้นะ
มัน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 ้
นี่เอ ย
มัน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 
ได้คนได้หลายๆอยู่
โอ้ยยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ถาหมูอยู่
ฮะ นี่ครับมันวันนี้เนาะเออพอพอได้กินอยู่ได้ต้มอยู่ <laughs> พักเที่ยงครับกินข้าวกันครับนี่ ขุดมันเสร็จก็มากินข้าวกัน
แล้วคุณได้สันใดกับถิ่นลงสันนั่นแน่นี่ได้คุณได้เสียแล้วท่านหอด
มีรถ
หลายอยู่หลายพักอยู่ถึงสอง
ของไผ่ตัวนี้
ขุดมันครับ
น้อง
ป่ากับเชิงครับเพื่อนครับนี่ เป็นเหมือนป่ายูคานะ
ก็เราเราได้ไป
กูสันมีรถมากูมากูมือ
ไม่รกนะแต่ว่าต้นมันเยอะมากนะครับเพื่อนครับ
เห็นเขาบ้านหน่อยเขาว่ากูตื่นขึ้นมาพอวอพอวอหาแต่รถสิไปกลมัน
ต้นมีแต่ใหญ่ๆนะ เป็น
กูอยู่เฮือนกูอยู่เฮือนกับท่านมีเวียกเนาะ
ป่าสงวนนะครับ
กูบ่มีเวียกหยังเนาะฉันว่าได้เก็บห่วงเขาเขาเกี่ยวอันนี้กูก็สิไปหาเก็บห่วงเขากูก็บ่มาเลยเนาะ
แม่นเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาแล้วก็ยังว่าได้ไปเก็บห่วงเขาเนาะ
ครับก็ขุดมันได้ ช่วงบ่ายครับผม นี่ก็ได้ ช่วงบ่ายก็ยังไม่ได้มันนะ มันหัวเล็กๆครับเดี๋ยวนะ นี่เป็นทางน้ำนะเพื่อนนี่ไหลย้อนลงไปไหลเป็นภูเขาลงไปนู่นครับ ป่านี้เป็นป่ายูคานะที่เขามาปลูกไว้ เยอะนะ อืม นี่ก็พาผู้เฒ่าผู้แก่มาเที่ยวป่านะครับหาขุดมัน มีมัน เขาเรียกมันน้ำนะครับ <coughs> มันน้ำมันห้อยอะไรของเขานี่ครับ ต้นมันเยอะมากนะแล้วก็ขุดตรงไหนก็ได้ดินมันหลวมมาก ในป่านี่นะ ขุดง่ายมากนะครับ ก็คนแก่ชอบครับชอบแบบนี้ <laughs> ตามป่าตามเขา <coughs> เอามาฝากกันเพื่อนครับบรรยากาศนะครับนี่ มาดูครับ